สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีให้เราเนี่ยสามารถติดตั้งเว็บไซต์ wordpress หลาย ๆ เว็บไซต์พร้อมกันในเครื่องของเราได้นะครับ วิธีนี้จะทำให้เราสามารถสร้างแล้วก็ปรับแต่งเว็บไซต์หลาย ๆ อันไปพร้อม ๆ กันได้ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำทีละอันอย่างเดียว และวิธีที่ผมจะสอนนะครับในคลิปนี้จะทำผ่านตัวนี้ครับ Local นะครับหรือว่า local WP ทำให้เราเนี่ยจัดการเว็บไซต์หลาย ๆ เว็บไซต์พร้อมกันได้นะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างตรงนี้นะเห็นปะเขามีหลาย ๆ เว็บไซต์ที่เครื่องของเขานะครับเขาจะสามารถสร้างเว็บไซต์ wordpress ใหม่ตอนไหนก็ได้นะครับในเครื่องของเขากี่เว็บก็ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงเราสามารถปรับแต่งเว็บไซต์ที่มัน running อยู่แล้วนะครับ คือเราสามารถดาวน์โหลดมา edit ในเครื่องของเราได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูแล้วกันว่าทำยังไงนะครับ วิธีนี้นอกจากที่เราเนี่ยจะสามารถทำในเครื่องได้นะครับ มันยังจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำเว็บไซต์ wordpress เรามาทำในนี้ก่อนได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะอัปโหลดไปอย่างเงี้ย คือเว็บไซต์เสร็จแล้วค่อยอัปโหลดไปก็ทำได้นะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับจะไม่ใช่คลิปที่เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์นะครับ คือถ้าใครเนี่ยที่ยังไม่เคยสร้าง wordpress นะไม่รู้ว่า hosting คืออะไรโดเมนคืออะไรอาจจะไม่แนะนำคลิปนี้ ไปย้อนดูคลิปแรกของผมก่อนนะครับ ผมจะแปะคลิปวิดีโอนั้นไว้ที่รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ กดดูได้เลย แล้วก็ไปกดที่มุมขวามือข้างบนก็ได้นะครับ ก็จะอธิบายถึงเว็บไซต์ wordpress เบื้องต้นนะครับว่ามันมีอะไรบ้างในการสร้างตัว local เนี่ยมี 2 อย่างที่เราต้องทำนะครับ คือสร้างบัญชีก่อนนะครับ ก็คือสมัครสมาชิก แล้วก็ดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ไปใช้นะครับก็แล้วแต่นะครับมาสมัครบัญชีก่อนก็ได้นะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับที่ create account ก่อนครับแล้วตรงนี้เราก็เลือกสมัครตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับ มาดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ผมบอกเนาะก็เลือกตามระบบที่เราใช้นะครับ iOS ของเรานะครับ เป็นอะไรก็เลือกตามนั้น แล้วกดดาวน์โหลดไปนะครับ นี่มันก็จะดาวน์โหลดมานะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดติดตั้งเลยนะครับกดเปิดมันเข้ามาแล้วก็ติดตั้งเป็นแบบการติดตั้งโปรแกรมตามปกติทั่วไปครับ เลือกสถานที่ติดตั้งนะครับ กด install โอเค แล้วก็กด finish ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิดเป็นตัวโปรแกรมขึ้นมาที่เครื่องของเรา ตรงนี้เราก็ล็อกอินนะครับ ไปที่บัญชีของเรานะครับที่เราสร้างมา มันก็จะพามาที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์อีกทีนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใส่แบบเป็นอีเมลอีกครั้งที่เราสมัครนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ถามนะครับ เราก็ไปที่ Open Local to continue ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นบัญชีของผมแล้วนะครับ นี่ Ball Thatthana นะครับ ที่ผมสมัครไป โอเค พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลย create a new site นะครับ คือเริ่มสร้างเว็บไซต์ wordpress ในหน้านี้นะครับ อันนี้คือที่เราเนี่ยจะเลือกถ้าเราอยากจะสร้างเว็บไซต์ wordpress ใหม่นะครับ คือไม่เคยสร้างมาก่อนนะครับ อยากจะสร้างใหม่เลือกอันนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เป็นตัวนี้นะครับ แบบถ้าเรามีเว็บไซต์ wordpress อยู่แล้วนะครับก๊อปมาเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็เลือกอันนี้ได้ แต่ว่าก็อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ มันแบบมีเรื่องของแบบโครงสร้างไฟล์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้เลือกอันใหม่นี้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยมีสร้างไว้แล้วอยากจะนำเข้ามาใช้เนี่ย ก็มีวิธีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู เลือกอันนี้นะครับ create a new site ก็อันนี้เป็นชื่อของเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วแต่ เป็นอันนี้ก็ได้ครับ Ball Thatthana ตามเดิมนะครับ แล้วก็กด continue แล้วก็เลือกอันนี้ครับ prefer รหัสนะครับ user name ของ wordpress นะครับ เวลาที่เราจะล็อกอินไปหลังบ้าน แล้วก็เป็น password ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นอีเมลนะครับ ตรงนี้เราก็ลบแล้วก็ใส่เป็นของเราแทน โอเคครับ แล้วก็ add site ไป โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ มีข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับ เราก็สามารถเข้าไปที่หน้าของเว็บไซต์ที่เพิ่งสร้างมาได้ใหม่เลยนะครับ ที่มันเนี่ยสร้างบนเครื่องของเรานะ ตรงนี้ครับ กด Open Site มันก็จะเปิดในเว็บเบราว์เซอร์ของเรา แต่ว่าสังเกตว่านามสกุลมันจะเป็น .local นะครับ ก็คือมันสร้างบนเครื่องของเรานะครับ ไม่ได้ออนไลน์นะ คนอื่นไม่เห็น อันนี้เราเห็นคนเดียวนะครับ นี่ครับ ก็คือเป็นหน้าของ wordpress blank blank นะครับ ทั่วไปไม่มีข้อมูลอะไร เป็นแบบข้อมูล default แต่ถ้าใครอยากจะไปล็อกอินหลังบ้าน มาเลือกเป็นอันนี้ครับ ไปที่แอปของ local นะครับ แล้วมาที่ตัว WP admin ตรงนี้ก็คือให้เราใส่ข้อมูลล็อกอินที่เราใส่ไปตอนแรกนะครับ ตอนที่สร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วกดล็อกอินเข้าไปได้เลย โอเคครับ เราก็เข้ามาหลังบ้านของ WordPress ได้แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็สามารถทำการปรับแต่งเว็บตามที่เราต้องการได้เลยนะ จะติดตั้งปลั๊กอินอะไรก็ได้เลยนะครับ ที่ผมเนี่ยบอกก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถนำเข้าเว็บไซต์ที่มันอัพไปบน host เข้ามาทำงานต่อได้นะครับ ก็เราสามารถใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับ เป็นตัว plugin ตัว all in one นะครับ migration หรือว่า plugin migration อื่นๆ ก็ได้นะครับ ตามที่ถนัดเลยนะครับ เราก็ติดตั้ง plugin เข้าไป แล้วก็ export ข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ออนไลน์นะครับ อย่างอันเนี้ยของผมที่ออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ballthatthana.com เนี่ย เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ export ก็คือส่งออกมามาเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็อัปโหลดไปที่เว็บไซต์ในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็ทำงานต่อได้เลยอย่ามาดูกันนะครับ หรือว่ากลับกันก็ได้นะครับ ถ้าเราสร้างเว็บไซต์ใหม่ในเครื่องของเรานะครับ แล้วเราเนี่ยทำเสร็จแล้วอยากจะ export แล้วก็อัพไปที่ hosting นะครับ ที่มันเนี่ยออนไลน์นะครับ ก็สามารถทำได้โดยวิธีนี้นะครับ ก็คือสลับแบบนะครับ import กับ export นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ก็มาที่ตรง add new เราจะเพิ่มปลั๊กอินใหม่เข้าไปนะครับ ก็ไปที่ all in one ครับ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ all in one WP migration โอเคครับ กด activate โอเคครับ อันนี้ในส่วนของเว็บไซต์ในเครื่องของผมนะครับ local แต่คราวนี้เนี่ยผมอย่างที่บอกก็คือผมจะส่งตัวเว็บไซต์ที่มันออนไลน์นะครับ ส่งข้อมูลเอามาใส่ในเว็บไซต์นี้นะเพื่อทำงานต่อหรือว่าปรับแต่งนะครับ วิธีนี้มันก็จะเป็นเรื่องปกติของการสร้างเว็บไซต์ คือเว็บไซต์ที่มันออนไลน์อยู่นะครับ เราไม่อยากจะไปยุ่งใช่ปะคือถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าในการทำแบบมืออาชีพเราอาจจะรับจ้างทำให้คนอื่น หรือว่าคือเราอาจจะซีเรียสตรงนั้นก็ได้พูดง่ายๆนะครับ คือไม่อยากจะให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเห็นเว็บไซต์ที่มันแบบ down อยู่นะครับ มีการแบบปรับแต่งอยู่เงี้ย ถ้าเราเนี่ยต้องแก้ไขนานๆ ก็แนะนำให้เราเนี่ยทำแยกกันนะครับ ทีนี้ก็จะเหมาะคือเรามาทำที่เครื่องของเราทำเสร็จค่อยอัปโหลดขึ้นไปใหม่นะครับ downtime เนี่ยมันก็จะน้อย คือเว็บไซต์ที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่นานนะครับ ก็สำหรับวิธีที่เราจะ Export ข้อมูลจากเว็บไซต์นี้ที่ออนไลน์นะครับ มาใช้ที่ตัว local ของเรานะครับ ในเครื่องของเราเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เราก็ดาวน์โหลดตัว Plugin All in one WP นะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้เป็นวิธีการส่งออก เพราะว่าเรามีข้อมูลจากตรงนี้นะครับ เราอยากจะส่งออกมานะครับ เพื่อจะมาทำงานต่อ แล้วเราเนี่ยก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่งออกข้อมูลไปอย่างก็คือเลือกวิธีที่เราอยากจะเซฟไฟล์ข้อมูลที่เราจะส่งออกได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยที่ผมแนะนำก็คืออยากจะให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวเลือกขั้นสูง อันนี้คือวิธีการเลือกข้อมูลที่เราจะส่งออก ถ้าเราปล่อยไว้นะครับ มันจะส่งออกทั้งหมดเลย ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะใหญ่นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ที่เราไม่ต้องการนะครับ อย่างอันนี้คือบางอันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เราอาจจะมาติดตั้งทีหลังก็ได้นะครับ พวก plugin อะไรอย่างเงี้ย พวกธีมนะครับ คือเราสามารถแบบนำเข้าข้อมูลอย่างอื่นมาก่อน แล้วก็พวกนี้เนี่ยติดตั้งทีหลังก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ทำให้ขนาดไฟล์เนี่ยมันใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเนาะ อันนี้คือแล้วแต่บุคคลเลยนะครับ อย่างตัวอย่างเนี้ยคือขนาดคือทั้งหมดของผมเนี่ยมัน 600 เมกนะครับ ลองมาแล้ว ซึ่งมันใหญ่เกินนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะไม่เอาไฟล์สื่อนะครับ คือพวกรูปอะไรเงี้ยไม่เอานะครับ ไม่เอาพวกประวัติการแก้ไขโพสต์นะครับ แล้วก็ไม่เอาตัวนี้นะครับ ไฟล์ plugin นะครับ คือมันมีเว็บมันมี plugin ไม่เยอะนะครับ ผมก็จำได้ว่ามีอันไหนบ้างนะครับ ก็จะส่งออกเฉพาะอันที่จำเป็นนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยส่งออกแล้วก็ไปอัปโหลดเข้าที่ตัวเว็บไซต์ที่อยู่ใน local ในเครื่องของเราได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มไฟล์ตัวนี้ครับ คือส่งออกมาเป็นรูปแบบไฟล์นะครับโอเค ก็จะเห็นว่าอันนี้นะครับขนาดแค่ 120 เมกนะครับ ก็เราก็ดาวน์โหลดใส่ในเครื่องเรานะครับโอเคหลังจากที่เรา export จากเว็บไซต์ที่มันอยู่บน host หรือว่าออนไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะเอาข้อมูลเนี่ยมาใส่ในเว็บไซต์ในเครื่องของเรานะครับ ก็จัดการ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ all in one plugin เหมือนเดิมนะครับ แล้วคราวนี้จากที่เลือกเป็น export ตอนแรกนะครับ มาเลือกเป็น import นะครับ เพราะว่าเราอยากจะเอาข้อมูลเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะครับ .local ที่เครื่องของเรา แล้วกด import from นะครับ ก็เลือกเป็นไฟล์ แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ที่เราเนี่ยดาวน์โหลดมาตอนแรกนะครับที่ export ออกมา มันก็จะติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการ import เข้าไป แล้วก็กด proceed นะครับแต่ว่าวิธีนี้มันก็จะเป็นการลบข้อมูลทุกอย่างนะครับ ก็คือถ้าเราสร้างข้อมูลอะไรไปที่ local เนี่ย ถ้าเรานำเข้าวิธีนี้คือมันจะถูกแทนที่โดยไฟล์ที่เราเนี่ยเอามาใส่นะครับ ที่เรา import มาใส่เนาะถ้าโอเคก็กด proceed ตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วกด finish ตรงนี้ครับ คือเว็บไซต์เก่าจำได้ว่าที่ผมเปิดให้ดูนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมานะครับ ที่ติดตั้งผ่าน local บนเครื่องของเรานะครับ แล้วคราวนี้ผมก็เพิ่งเอาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่มันออนไลน์เนี่ยมาใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก็กด refresh ไปทีนึง นี่ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ เห็นปะว่าเป็น Thatthana .local นะครับ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยเปลี่ยนเป็นเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ convertpage นะครับ เป็น บริการของผมเองนะครับ ก็นี่ครับ ก็จะมาแทนที่ตรงนี้ แต่ว่าแน่นอนครับ มันดูไม่โอเค เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เอา plugin เข้ามานะครับ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้มัน เป็นข้อมูลที่แบบสร้างโดย plugin ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอไม่ได้เอาเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถสร้างได้หลาย ๆ ไซต์เห็นปะเนี่ยครับ อันนี้คือเว็บไซต์หนึ่งนะครับ แต่ผมจะเพิ่มก็เพิ่มได้ก็แค่กดตรงนี้นะครับ ก็เป็นการสร้างเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ดู Ball Thatthana 123 นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิม prefer นะครับ ใส่รหัสไปเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ตรงนี้ add site เนี่ยครับ เห็นปะคราวนี้มันก็จะติดตั้งเป็นเว็บไซต์อีกเว็บไซต์ขึ้นมาบนเครื่องของเรานะครับ คราวนี้เวลาที่เราเนี่ยทำงานเราก็แค่สลับนะครับ อยากจะไป edit อันไหนนะครับ ก็แค่ไปที่อันนั้น ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ วิธีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างเว็บไซต์หลาย ๆ เว็บได้ในเครื่องของเรา ไม่จำเป็นต้องทำทีละอันให้เสียเวลานะครับทำมีกี่เว็บไซต์เนี่ยสามารถมาทำพร้อมกันได้เลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ import แล้วก็ export ข้อมูลได้นะครับ ผ่านตัว plugin All in one WP Migration ครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการสร้างเว็บไซต์ wordpress นะครับ อยากจะทำเว็บไซต์ wordpress ผมก็มีคลิปวิดีโอที่ทำมาแล้วนะครับ กดคลิกดูได้ที่ใต้รายละเอียดของคลิปนี้นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ จะมีคลิปหลาย ๆ แบบนะครับ ตั้งแต่การจดโดเมนนะครับ เช่า hosting ให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอเป็นเทคนิคในการสร้าง sales page สร้างเว็บไซต์ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ดูได้นะครับ แล้วก็ประกอบกับคลิปนี้ได้นะครับ วิธีให้เราเนี่ยติดตั้งเว็บไซต์ wordpress ในเครื่องของเรา แล้วก็ edit นะครับ หรือว่าสร้างเนี่ยได้หลาย ๆ เว็บทีเดียว ใครมีคำถามพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะติดตามคลิปเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ wordpress ไปเรื่อยๆนะครับ ก็กด Subscribe ได้นะครับ แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ wordpress ขึ้นมาอีกนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยควรจะรู้นะครับ กดไปดูคลิปนั้นได้เลย แล้วก็เจอกันในคลิปนั้นต่อครับ